ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ channel นี้มีแต่ข่าวใหม่ๆ มาอัปเดตให้ทุกท่านฟังเช่นเคยนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของการเยียวยาในการจ่ายโควิดที่เขาจ่ายไปแล้วกันบ้างนะคะ ซึ่งจ่ายไปแล้วกว่า 264 ล้านบาทนะคะ เป็นของกลุ่มไหนนั้นไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ นายสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ได้เผยว่าจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะทำให้สถานประกอบการปิดกิจการหรือไม่ก็เลิกจ้างพนักงานกระทันหัน ในรอบที่ 1 นะคะ อาทิบริษัท Wingspan Services จำกัด ที่เลิกจ้างลูกจ้างจำนวน 2,500 คน บริษัท Unison Pan จำกัดเลิกจ้างลูกจ้างจำนวน 658 คน และขณะนี้การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่รอบ 2 นะคะ มีแนวโน้มที่จะกระจายไปทั่วประเทศ ซึ่งอาจจะซ้ำเติมลูกจ้างได้อีก หากยังไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายนะคะ จึงได้สั่งการให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยเร่งรัดติดตามการช่วยเหลือ คุ้มครองสิทธิลูกจ้างอย่างใกล้ชิดค่ะ เพื่อให้ได้รับสิทธิ์อย่างครบถ้วนและรวดเร็วนะคะ เพราะปัญหาค่าใช้จ่ายในเรื่องความเป็นอยู่และปากท้องของแรงงานในปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ด้านนายอภิญญาสุจริตตานันท์นะคะ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้นะคะ กรมเนี่ยได้ติดตามการให้ความช่วยเหลือลูกจ้างบริษัท Wingspan Services จำกัด โดยได้ดำเนินการประสานบริษัท Wingspan จำกัด และผู้ทำแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดนะคะ ทราบว่านายจ้างเนี่ยได้นำแคชเชียร์เช็คมาจ่ายให้กับลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างแล้วจำนวน 2,441 คนรวมเป็นเงินกว่า 258 ล้านบาทนะคะ และยังคงมีลูกจ้างที่ยังไม่ได้มารับแคชเชียร์เช็คอีกจำนวน 59 คน ซึ่งกรมก็ได้แนะนำให้บริษัทโอนเงินตามสิทธิ์ที่ลูกจ้างพึงจะได้เข้าบัญชีธนาคารตามรายชื่อของลูกจ้างทั้ง 59 คนแล้วนะคะ สำหรับลูกจ้างบริษัทยูนิซันแพนจำกัดที่นายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ซึ่งกรมได้แจ้งความดำเนินคดีต่อนายจ้างแล้วนะคะฐานฝ่าฝืนนะคะ ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะ และได้อนุมัติเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีนายจ้างเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายเงินค่าชดเชยให้ลูกจ้างจำนวน 426 คน เป็นเงินจำนวนกว่า 6.7 ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็มีลูกจ้างเนี่ยมายื่นขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์จำนวน 175 คนนะคะ เป็นเงิน 2.7 ล้านบาทนะคะ ในขณะนี้ก็มีลูกจ้างจำนวน 252 คนได้ทำสัญญากับนายจ้างที่ยื่นข้อเสนอว่าจะจ่ายเงินค่าชดเชยและค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้นะคะ ซึ่งก็เป็นจำนวนเงินที่ลูกจ้างได้พึงพอใจ และได้ลงลายมือชื่อไว้ในสัญญาเพื่อเป็นหลักฐานแล้วนะคะ นี่ก็คือข่าวอัปเดตนะคะของกระทรวงแรงงานที่ได้ชดเชยนะคะสำหรับบริษัทนะคะที่มีการเลิกจ้างพนักงานไปในช่วงโควิดนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ประกันสังคมนะคะเขาก็มีการเริ่มให้เปิดลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะรับเงินเยียวยาโควิดแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบไปลงทะเบียน ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะต้องรีบนะคะลงทะเบียนนะแล้วก็ส่งเอกสารต่างๆนะคะให้กับนายจ้างของตนเองนายจ้างจะเป็นคนรวบรวมเอกสารเหล่านี้นะคะเพื่อไปรับเงินเยียวยาให้กับลูกจ้างนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ